ตัวแม่สุดๆเลยนะครับ เจนี่เทียนโพธิ์สุวรรณสวยมากๆ นางพญาสุดๆเลย ซึ่งโพสต์นี้เนี่ยเรียกได้ว่าสวยสง่างามของแท้เลยครับ ในส่วนของคอมเมนต์นะครับก็มีชาวเน็ตเนี่ยคอมเมนต์เพียบเลยนะครับว่าสวยมากค่ะ สวยกินคน ช่างผมช่างแต่งหน้าคือที่สุด ลุคนี้แม่ปังมากๆเลยค่ะ สวยมากเลยค่ะพี่เจนนี่ ก็คือเราเนี่ยนั่งว่างๆก็อ่านคอมเมนต์มาเนี่ย ส่วนใหญ่เลยนะ ชาวเน็ตหรือว่าแฟนคลับของสาวสวยท่านนี้เนี่ย ก็มาคอมเมนต์เพียบเลยว่า สวยมาก สวยจริงๆค่ะ แฟชั่นมากๆเลย ลุคนี้ให้คะแนนเต็ม 10 เลยค่ะ สวยมากๆ ยอดเยี่ยมยิ่งใหญ่เกรียงไกร JT สวยเสมอค่ะ คิดถึงนะคะ สวยเข้มสวยสุด อยากดูละครที่แม่เล่นจังเลยค่ะ แม่จะกลับมาเล่นละครไหมคะ หรือรับละครไหมคะ สวยมากนางพญา นอกจากนั้นนะครับก็ยังมีชาวเน็ตเนี่ยคอมเมนต์เพียบเลยครับ ส่วนตัวเราเนี่ยเราอ่านไม่หมดเลยเพราะว่าเยอะเกิน